โอ้เหม็น เหม็นขี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือห้ากับแปด หกกับเก้า เราจับแนวทางเลขคี่ให้เด้อห้ากับเก้านะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ แปดเก้าห้า หกเก้าแปด ห้าเก้าสาม สามห้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด เนาะ จับคู่ก็ห้าแปด แปดห้า ห้าหก หกห้า หกแปด แปดหก แปดเก้า เก้าแปด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวสามัคคี ห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ เพราะว่าห้าเราจับให้ทางนี้แล้วเนาะเราจับแปดกับเจ็ดให้นะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด อันนี้จะมีเบิ้ลเด้อแปดแปด ห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดสอง แปดศูนย์เจ็ด แล้วก็แปดเจ็ดสี่นะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าแปดแปดห้า แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางนี่เด้อจับคู่ ซื้อด้วยกันนะห้ากับแปดมาเหมือนกันนะคะต่างกันหกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์เนาะ โชคดีทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ นี่ อันนี้สำหรับลาวเฉพาะกิจนะคะ อันนี้ลาวสามัคคีถ้ามันไม่สลับกันออกเด้อ มันจะมีเบิ้ลนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อันนี้ถ้าไม่มาศูนย์ก็มาสี่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ